สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
CEO สิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
มุกจะได้สอบพนักงานราชการจะได้ไหมคะเดี๋ยวดูให้คุณมุกนะ ทำถูกต้องตาม รายการทุกอย่างแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณมุกขอแชร์ก่อนนะเดี๋ยวตอบให้แป๊บหนึ่ง
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,000
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ มุก จะได้ไปสอบพนักงานราชการจะได้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
ฮะ
ขายอะไรเนี่ยค้างอยู่ จะได้สอบงานราชการได้ไหมเดี๋ยวดูให้นะคุณมุกนะ
จะได้ไปสอบพนักงานราชการจะได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ครับ3 วันนี้นะ มาครับถามกันได้นะครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะมา
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู อ่ะเปิ้ลการเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดูมาตูมก่อนมาตูมก่อน
ไม่เห็นมีมะตูมเลย
ดูจากในนี้มาตูม
ไม่มีอ่ะ มะตูมอายุ 21 ปี ความรักโสดจะมีแฟนเดือนไหนเป็นทอม
คือผมดูแค่ว่า3 วันนี้ยังไม่มีใครมาครับพูดตรงๆครับยังไม่มีใครมาเอาไป
3 วัน
เปิ้ล
เปิ้ลการเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พอหาได้อยู่ครับหาได้ครับ
อาจจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะ
นะ
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว รอบนี้จะเป็นรายการดูดวงรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับนะใครจะถามอะไรต้องดูที่คำว่าสดนะครับถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่ากลายเป็นคลิปแห้ง นะเมื่อเป็นคลิปแห้งแล้วคุณมาถามก็เท่ากับว่าเราทำไปแล้วแล้วเราออกไปแล้วเรากลับมาตอบให้ไม่ได้ นะอย่าลืมนะมันมีคลิปสดกับคลิปแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นคลิปสดหรือคลิปแห้งนะ
เบิร์ดที่35ครับเป็นเกย์ครับแฟนทิ้งไป1 เดือนกว่าแล้วครับจะกลับมาคืนดีเปล่าครับเขาอยู่สุขสบายเปล่าครับ
เอาเป็นว่าเราดูแค่ว่ามี
เอาเรื่องอะไรดีเอาให้เขาถามใหม่ดีกว่า
เอาข้อเดียวเอามา
เอาข้อเดียวนะคะไม่รู้งงจริงๆว่าไม่รู้จะถามไม่รู้จะตอบอะไรดีเอาข้อเดียวนะคะงงอะงง
คือมันเยอะเกินไปครับ คือถ้าคุณถามเยอะคุณมาดูข้างหลังดีกว่าครับกับผมอาจารย์ท็อปครับนะให้พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษนะบอก
เราตอบแค่ข้อเดียวด้วยไพ่ใบเดียวข้างหน้านี้นะคะแต่ถ้าเกิดดูส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาถ้าสนใจนะคะถามไม่อั้นอย่างละเอียดนะคะ
มีค่าครูนะครับนะ
ท็อปโอนก่อนดูค่ะ แฟนทิ้งไปครับไม่รู้แล้วแล้วคุณจะถามว่าอะไรคะข้อเดียว เอาข้อเดียวค่ะถามข้อเดียวเข้าใจป่ะอาจารย์ท็อป
จะกลับมาไหมอะไรเงี้ยนะให้มันถามให้มันสร้างสรรค์มีประโยชน์นะครับนะ เราจะได้ตอบให้ได้ครับนะไม่ใช่แบบถามละเอียดถ้าคุณอยากรู้ละเอียดมาดูส่วนตัวดีกว่าครับชัดกว่าเยอะ
รู้แล้วว่าแฟนทิ้งไม่จะถามว่าอะไรเนี่ยจะถามว่าอะไร แชร์แล้วค่ะ มน57อีกนานไหมสามีจะติดต่อมาคะ ดู3วันนะคะ ดู3วันว่าสามีจะติดต่อมาไหม
ไม่ติดต่อมาครับถ้าติดต่อจะทะเลาะกันนะครับนะไพ่ว่างั้นนะ
ค่ะ ค่ะ แฟนทิ้งไปจะกลับมาคืนดีเปล่าครับ
ยังครับยังไม่กลับมาครับ3 วันนี้ครับ
เหมือนทะเลาะกันอยู่
3วันนี้นะครับนะ เดี๋ยวดูเวลานะครับนะดูเวลาแล้วถ้าเวลาใกล้หมดนี่ผมก็ต้องไปกันนะ ดูที่คำว่าสดนะครับถ้าไม่มี
มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้ว ไม่สามารถถามได้นะคะจบไปแล้วไม่มีคำว่าสดสีแดงนะถ้ามีคำว่าสดสีแดงให้รีบถามนะคะรีบถามแต่ว่าก็อย่ารีบเกินไปให้พิมพ์ไม่ถูกต้องด้วย
เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะแป๊บหนึ่ง เหลือ7 นาทีครึ่ง ติดต่อนะครับดูดวงแบบส่วนตัวครับมีค่าครูอย่างแน่นอนนะได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะตามนี้นะครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ ก็นะเข้ามากันได้เวลานี้ เราจำกัดการดูไว้ที่1รอบนะครับต่อ1คำถามแล้วก็ดูที่คำว่าสดก่อนถ้าไม่มีคำว่าสด นะก็แปลว่าเราไม่ได้อยู่มา
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฟลุก23การเงินจะดีไหมครับฟลุก23การเงินจะดีไหมครับ
เอาตามนะนาภัยยังไม่ดีครับระวังนะครับเรื่องการเงินนะ
ระวังถูกโกงด้วยนะคะ ระวังถูกขโมยถูกโกงอะไรอย่างนี้ ปู30อะไรท็อป
คันคอ
ปู30พอดีออกจากที่ทำงานเก่าถ้าหางานใหม่จะดีไหมคะ
ดีอยู่แล้วครับหาได้ครับ3วันนี้
ฟลุก ก็ถามไปแล้วนี่
ถามไปแล้วถามอีกทำไม
ฟลุกถามไปแล้วนี่
จบแล้วเอามาเวลาก็ใกล้หมดแล้วนะ ผมก็จะไปกันแล้วนะ เวลาหมดแล้วจริงนะใกล้หมดแล้วเหลืออีก30วินาทีนะครับนะ คันคอวะ อยู่น้ำเถอะ
เฮ้อมีน้ำป่ะล่ะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวค่อยไปกิน
มีประจำเลยตรงนั้นน่ะ
ไม่เดี๋ยวทิ้งแล้วมันน้ำนี้มันกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวกินน้ำตรงนู้นแทน
ไม่ไปหยิบให้เหรอ
ไม่อะเดี๋ยวจะหมดรายการนี้ก็ไม่ทำแล้วพักก่อนวันนี้นะ เอาแล้วครับนะเพราะว่าตอนนี้ก็ 4 ทุ่มฝ่าแล้วธรรมดาเราไม่ทำดึกขนาดนี้หรอกเอาพูดตรงๆเลย
อืม
นะ
ตอนนี้เราเป็นเวลา
นี่ถ้าอาจารย์ไม่โออาจารย์โอไม่ชวนทำผมก็ไม่ทำผมก็พักแล้วเหมือนกันนะเนี่ยนะนี่อาจารย์โอก็ชวนทำนะเวลาถามมาถามให้
ไม่โอ้ถามเขาว่าโอ้ท็อปจะทำไหมถ้าไม่ทำโอ้จะได้ไม่ต้องทำโอ้ไม่ได้ชวนโอ้ถามว่าจะทำหรือเปล่า
ก็ทำแล้วตอนนี้นะก็ใกล้จะหมดแล้ว3 ตอนนะ ก็เวลาก็จะหมดแล้วนะ อ่ะเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย59 10 นาทีแล้วไปแล้วครับนะ